ร่องแก้ม
ค่ะ
อาในส่วนของร่อง
ถุงใต้ตา
ตรงใต้ตาด้วย
ถุงใต้ตาเนาะคุณผู้หญิงเนาะ แล้วก็เหมือนหางตาเนี่ยจะชี้ตกลง
จ้ะ
แล้วก็บริเวณเขาเรียกว่ากรอบหน้าเนี่ย พอคุณผู้หญิงมีร่องแก้ม มีแก้มเยอะเนาะคุณแม่เนาะ มันทำให้แบบว่าพอร่องแก้มเยอะมันตกลงมาเห็นไหมคุณผู้ชมที่หนูชี้
ใช่ คือจะบอกว่าคุณผู้หญิงอะเป็นคนที่อารมณ์ดี แล้วเวลาแบบหัวเราะ reaction อย่างเงี้ย เออ มันจะมีแบบว่า
เออ
wrinkle ก็คือตามวัยนะคะ
ใช่ มันก็เหมือนตามวัย แล้วยิ่งเวลาเราขยับใบหน้าเยอะ
ใช
ๆ มันก็จะเห็นริ้วรอยที่
่
อา
ชัดขึ้นจริงไหมคุณแม่
แสดงว่าเรา
จ้
ขา
สังเกตใบหน้าตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ะ
เราถึงไม่
จ้ะ
เออ
มั่นใจเนาะคุณแม่
จ้ะ
เออ
อ
เออ
เห็นไหมคุณผู้ชม
๋อ
นะ
สุดท้าย อุ๊ย ไม่ไหวแล้วเนาะคุณแม่มองแล้วรู้สึกว่าเราสวยได้กว่านี้
อ้อ
ใช
ตัดสินใจ่มาทำโปรแกรมดึงหน้ากับคุณหมอโอมี่ครบ สิบสี่ วัน วันนี้มาดูผลลัพธ์กันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ ไม่รอช้า หนึ่ง สอง สามนี่
โอ้
อุ๊ย
โอ้โฮ
หน้าเด็กลงมากคุณแม่ นี่เลย คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าตาเปลี่ยนมาก
เห็นไหม ตาเปลี่ยนเลย
อ้อ
และก็ดูเป็นธรรมชาติด้วย
เออ
อย่างที่บอกว่าก่อนทำเนี่ยหางตาหางคิ้วชี้ลงอย่างชัดเจน แต่ว่าหลังทำเห็นไหมคุณผู้ชมขาว่าคิ้วเนี่ยเป็นทรงที่ตรงขึ้นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตาดูหวานดูสดชื่นขึ้น ทั้ง ๆ ที่จริง ๆ เคสนี้เนี่ยคุณผู้หญิงบอกว่า "ว้าย เมื่อก่อนนะไม่ได้บวมขนาดนี้ แต่ว่าด้วยภัยธรรมชาติที่พี่วิ่งหนีมันทำให้หน้าบวมขึ้นนิดหนึ่ง
อืม
" ขนาดบวมขึ้นนิดหนึ่ง
<laughs> จริงเหรอคะ?
ซอฟต์ลงเยอะเลยเนาะคุณผู้หญิงเนาะ
ใช่ค่ะ บอกลูกแล้วว่าให้เรียกพี่สาว
เออ
อุ๊ย แต่ร่องแก้มหายจริง ๆ นะ อะเห็นไหมคุณผู้ชมหายจริง
เออจริง ๆ ๆ
ๆ ยิ้มเหมือนกันเลยแต่ไม่มีร่องแก้มแล้ว
อืม
เนาะคือหายไปเยอะมาก
อืม
อันเนี้ย
ใช
คือ่ว้าวตรงที่